สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในช่อง SC Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรื่อง ลุงขี้เถ้า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเอง ขณะที่บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ผม เดินเข้าไปในกุฏิก็รับรู้ได้เลยว่า ที่ที่ผมอยู่ มันต้องเคยมีอะไรมาก่อนแน่ๆ แถมวันนั้น พระทั้งวัดเขานิมนต์ไปให้ฉันเพลที่หมู่บ้านอีก สรุปผมอยู่กับเณรแค่สองคน ก็นั่งคุยกันเรื่อยเปื่อย จนเณรบอกกับผมว่า หลวงพี่รู้หรือเปล่า ว่ากุฏินี้มีประวัติ เท่านั้นแหละ ผมขอเณรเลยว่า หยุดเณรไม่ต้องเล่าแล้วนะ ขอร้องเลย ซึ่งเณรก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อ แต่ตอนนั้นผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว จนพระรูปอื่นกลับวัดกันมาหมด ทำวัดเย็นวันแรก ผมก็ตามหลวงพี่เข้าไป แกชื่อหลวงโต้ง แกเป็นพระพี่เลี้ยงผม แกก็พาผมไปทำวัด กรวดน้ำ อะไรเสร็จสรรพ ก็กำลังจะแยกย้ายกันเข้ากุฏิของตัวเอง อยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า คืนนี้กล้านอนคนเดียวไหม มีเพื่อนมานอนด้วยหรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบไปตรงๆว่า ครับ คืนนี้นอนคนเดียว ไม่มีเพื่อนมานอนด้วย แล้วผมก็ยิ้มยิ้ม จำคำว่าไม่มีเพื่อนมานอนด้วยไว้นะครับ พอแยกกันเข้ากุฏิเสร็จ ว่าจะเปิดไฟในกุฏิอ่านหนังสือบทสวดสักหน่อย แต่หลอดไฟก็กระพริบติดๆดับๆเลยปิดไว้ เพราะหากเปิดไว้ก็ตาลายซะเปล่าๆ ผมก็เลยพยายามนั่งสมาธิ เพราะผมบวชแค่เก้าวัน เลยอยากทำให้ดีที่สุด จนเวลาผ่านไปราวๆสี่ทุ่ม ผมเริ่มเมื่อย เลยลุกขึ้นเดินเล่นที่หน้ากุฏิ มันเป็นระเบียง ผมก็ว่าทำไมถึงได้เงียบแบบนี้ ยังไม่เที่ยงคืนเลย ก็ไม่ได้เอะใจ แต่อาการเสียวสันหลังมีมาทุกครั้งที่หันหลังให้กับความมืดนี้ ผมรู้สึกอยู่ได้ตลอดเวลา หลังจากเข้ากุฏิไป ปิดประตูใส่กลอน พยายามเอนตัวลงนอน แต่คืนแรกต่างที่ แถมนอนเตียงไม้ มันนอนไม่หลับจริงๆ นอนกลิ้งไปกลิ้งมา พอดูเวลาอีกทีเกือบจะตีหนึ่งแล้ว คราวนี้แหละ ของจริง ในความเงียบนั้น ในหูก็ได้ยินเสียงเหมือนคนผิวปากเล่น ลอยมาแต่ไกล ตอนนั้นผมนึกในใจว่าคนบ้าอะไรผิวปากตอนดึกๆ สงสัยจะเป็นเสียงลมพัดตอนกลางคืน ผมพยายามปลอบใจตัวเอง ซึ่งผมก็นอนฟังอยู่ตลอด จนเริ่มใจไม่ดีตรงที่ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเดินเหยียบใบไม้แห้งอยู่ด้านหลังกุฏิของผม เวลานั้นคือใจเริ่มฝ่อจริงๆ ได้แต่ปลอบใจว่าเป็นสุนัขแน่ๆ ไม่ก็ไก่เขี่ยใบไม้ แต่ก็ไม่ต้องให้รอนาน เพราะอยู่ๆ ก็มีเสียงผู้ชายพูดว่า เปิดประตูให้ที เป็นเสียงเข้มๆใหญ่ๆชัดเลยเต็มสองหู เหมือนพูดทะลุผนังห้องมาเลย ขนลุกอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ ผมเสียววาบไปทั้งตัว จากนอนอยู่บนเตียง ผมนี่ลุกขึ้นนั่งเลยครับ คือจับไฟฉายไว้ในมือตลอด มือถือก็ชาร์จแบตอยู่ตรงมุมกุฏิ ไม่กล้าลุกขึ้นไปหยิบจริงๆ เพราะมันอยู่ใกล้หน้าต่าง หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ต่อเนื่องเลยครับ เสียงใบไม้แห้งโดนเหยียบอยู่ด้านหลังกุฏิ แต่พอเงี่ยหูฟังให้ดี ไม่ใช่แค่ด้านหลังนะครับ แต่กลายเป็นดังมาจากรอบๆกุฏิเลย แล้วก็ยิ่งดังขึ้นด้วย ในหัวคิดอย่างเดียวว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ตีหนึ่งตีสองไม่มีใครมาเดินเล่นแน่นอน พอทนฟังอยู่ เหงื่อแตกท่วมตัว บทสวดอะไรก็ไม่มีนึกแต่นะโมขึ้นมาได้ พอเริ่มท่อง ข้างนอกก็หัวเราะ พอเราหยุดท่อง มันก็หยุดหัวเราะด้วย มันหลอนจนถึงขนาดลืมไปเลยว่า บทสวดมาตรฐานอย่างนะโมตัสสะนั้นท่องยังไง แต่คราวนี้หนักสุด เสียงเคาะประตูด้านหลังดังก๊อกเดียวเบาๆแล้วก็เคาะอีก แต่มันเริ่มดังขึ้น จนคราวนี้เห็นเลยว่าประตูไม้สั่นจริงๆ ไม่ใช่เสียงหลอนแน่ เพราะกลอนมันสั่นครดๆทุกครั้งที่มีเสียงเคาะ และที่ทำให้ผมช็อกไปมากกว่านั้น เท้าคนใหญ่มากไม่ใส่รองเท้า เล็บเท้านี่ดำปี๋เลย ประตูมันผุด้านล่าง ผมเลยมองผ่านช่องนั้นได้พอดี เห็นถึงข้อเท้าเต็มๆ แล้วเสียงก็ลามมาหน้าต่างไม้อีก เหมือนคนพยายามเอามืองัดหน้าต่างเพื่อที่จะเปิด แบบนั้นเลย แต่ดีว่าผมใส่กลอนไว้ มันเลยเปิดไม่ได้ คือตอนนั้นทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ พระใหม่ไม่มีอะไรเลยที่จะท่องปัดเป่า ถึงมีก็ท่องไม่ได้ เพราะกลัวจริงๆ นึกถึงแค่ปู่ย่าที่ท่านเสียไปแล้ว บอกให้ช่วยผมที คือปู่กับย่าของผมที่เผาที่วัดนี้ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่เหมือนกัน อยู่ๆได้ยินเสียงเคาะประตูเสียงแงะหน้าต่างก็เงียบไป ได้ยินแต่เสียงเหมือนคนเดินออกไปทางด้านหลังกุฏิ คือฟังจากเสียงใบไม้แห้งเอา บอกตรงๆนะครับ เกิดมาไม่เคยปอดแหกอะไรขนาดนี้ แค่มือถือมุมห้องยังไม่กล้าเดินไปหยิบเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าหลับลงไปได้ไง อาจเป็นเพราะนั่งเกร็งจนเหนื่อยจนหลับไปเอง หลังจากตื่นตอนหกโมงเช้าไปเดินบิณฑบาต ตอนกลับถึงวัดผมก็เล่าเรื่องนี้ให้พระพี่เลี้ยงผมฟัง ว่าผมเจออะไรมาบ้างเมื่อคืนนี้ แกบอกว่า ตอนน้องเจ้าพูดว่าไม่มีเพื่อนนอนด้วยคืนนี้ พี่หลวงว่าแล้วว่ามันต้องมาแน่ แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเกิด เพราะส่วนใหญ่มันจะไปหาแต่เณร กับพระมันไม่ยุ่ง ผมก็ถามสวนกลับไปเลยครับว่า แล้วมันนี่ใคร ใครคือมันล่ะครับ แกก็ถามผมว่า ที่เจอเมื่อคืนนี้เป็นผู้ชายใช่ไหม เสียงใหญ่ๆหรือเปล่า เล็บตีนดำด้วยใช่ไหม พอแกถามเสร็จ ผมนี่ขนลุกเลย ทำได้แค่พยักหน้า แกบอกผมว่า เมื่อก่อนตรงนี้ คอมมิวนิสต์เยอะมาก แล้วลุงคนนี้เนี่ย แกเป็นสายให้ทหาร แล้วถูกจับได้ เลยถูกจับมานั่งเผายางตรงริมกำแพงบริเวณกุฏิที่ผมอยู่นี่แหละ แกบอกว่า เณรบวชใหม่เจอทุกคนทุกปี แต่ไม่นึกว่าพระใหม่จะโดนด้วย อาจเป็นเพราะผมพูดไปว่า ไม่มีเพื่อนมานอนด้วย เขาเลยมาหา จะขอนอนด้วย หลังจากนั้นแกก็ถามผมว่า ยังกล้าอยู่ไหม ผมก็บอกไปตรงๆว่ากล้าอยู่ แต่เปลี่ยนหลอดไฟให้ผมหน่อยได้ไหม คือถ้าผมรู้เรื่องก่อน ผมอาจจะไม่กลัวก็ได้ แล้วผมก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วยนะ ถึงจะไม่รู้ชื่อแกก็เถอะ ได้แต่พูดขึ้นมาว่า ลุงขี้เถ้า ในช่วงเก้าวันนี้ ใช่ว่าจะไม่เจออะไรเพิ่มเติมนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า มาให้เห็น กับมาให้กลัวมันไม่เหมือนกัน ถ้าได้บวชเป็นพระก็จะเข้าใจเอง แล้วถ้าหากอยู่วัดแถวต่างจังหวัด หรือวัดป่านั้นแหละ จะรู้เองว่าของแบบนี้มันมีจริงๆ แต่ผมไม่เคยงมงายนะ ผมเป็นคนรุ่นใหม่ ผมรักวิทยาศาสตร์ แต่ผมก็เชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณเช่นกัน ถ้าคุณลองได้เจอแบบผม คุณคงปฏิเสธไม่ลง ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ